สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ